แจ้งเลยว่ารับอนุญาตเรียบร้อยเชิญพี่น้องออกมา
ปกติเขามีกฎหมาย
มีครับมีใบอนุญาต
เนาะ แล้วมีข้อห้ามอะไรไหม
ครับ
มีข้อห้ามอยู่
อ่ะ
ห้าม
2 3 4 5
1 2 3 4 5ว่าคนทำอะไรบ้าง
ไม่รู้ แล้วแต่พี่เขา
ใช่อะไรทำไม่ได้อะไรไม่ได้
มีขอบเขตของมัน ใช่เดี๋ยวผมก็พยายามควบคุมดูแลเพราะผมก็ตั้งทีมการมาแล้ว50 คนเพื่อดูแลในสิ่งที่น้องสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยเนาะ ได้ครับคือหนึ่งผมเป็นคนไปขอผมก็ต้อง โดนเต็มๆอยู่แล้วถ้ามันผิดพลาดอะไรมาใช่ไหมไม่มีอะไรสิ่งที่มัน ที่เราจะไม่เจ็บบางทีเราก็ต้องเจ็บตัวมานิดๆหน่อยๆแต่ว่า เราก็ทำเต็มที่ ผมพูดจริงๆแล้วผมทำเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าผมดีใจที่พี่มาคุยกับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้ที่การที่ได้คุยกันก่อนมันก็สบายใจเราปรึกษาได้ว่าทำอย่างนี้น้องอย่างนี้ได้นะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ เรามีความเป็นไปได้ที่ทำได้ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งทำได้แต่เราทำไม่ได้อย่างเงี้ยฝั่งหนึ่งจัด จริงๆวันนี้ผมจะบอกน้องๆเลยนะต้องกดกอง5 5 5ห่างกัน1 เมตรเลยนะ เพื่อไม่ให้ พรกว่าเกิน5 คนขึ้นไป คือ
ตอนนี้สถานการณ์ก็คือ
ไปแล้วครับแจ้งไปแล้วว่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทางมาเจรจากับทางแกน ผู้นำที่ในการชุมนุมนะครับ
ก็
แล้วก็ขอนะครับให้ยุติกิจกรรม แล้วก็ไปขออนุญาตให้ถูกต้อง
ไปตู้เย็นด้วยทุกครั้งเลยนะ
นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่
อยากตู้เย็นแอร์ภาคเสียอะไรเสียก็
นะครับ กำลังหารือนะครับ
คุยผมแล้วผมที่อยากได้ข่าวอะไร
เดี๋ยวไปหาหน่อย
ผมมีข่าวทุกอย่างที่พี่ต้องการสายสืบ
อะไรนะ ผมไป
ผมสายสืบผมช่วยได้ทุกอย่างผมทุกอย่างที่ ผมช่วยพี่ได้ ผมยินดีจะเป็น
เดี๋ยวไปตรวจโรบินสันก็จะไป
ทักทายผมได้ครับผมไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสผมไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดหน้าอยู่แล้วผมไม่ได้ปิดหน้าปิดตาเพราะผม ใจผมไม่ได้ปิดอะไรคิดว่าไม่ผิดอะไรอยู่แล้วผมยินดีจะทำเต็มที่ ผมยินดีที่จะสู้สู้แทนผมก็พี่บอกว่ามันผิดทำไม่ถูกก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผม ที่บอกผมว่าไม่ได้คุยกัน ตอนนี้เริ่มมาแล้วแหละผมมองเห็นแล้วก็ประมาณตั้ง50 คนได้อยู่น่าจะมองเห็นได้ช้าว่าที่วิชาการมือ
ไลฟ์ก่อน ไลฟ์ก่อน
ถ้าจะพูดจริงๆเราก็ดูตัว นั่นนะครับที่ตัวนะเป็นที่เป็นที่ ผมอยากมากเลยนะผมเจอสีกากีผมวิ่งหา สีกากีสีลายพรางเนี่ยผมวิ่งหาผมชอบเพราะผมเป็นทหารตอนผมไม่รักทหารชอบทหารชอบตำรวจเป็นสิ่งที่ชอบมาก บางทีเรามองแล้วสีมัน ก็ดีแล้วก็สี ใช่เรามองภาพผิดนะก็
ที่นี่เป็นที่สาธารณะครับผมเป็นที่สาธารณะสำหรับ ทุกๆคนครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรตำรวจถึงมา คุกคามถึงตรงนี้นะครับผม ประเทศนี้อยู่ยากแล้วประเทศนี้อยู่ยากแล้ว เคยขอมาแล้วรอบหนึ่งครับผมถูกสกัดตลอดครับเคยขอมาแล้วรอบหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไม่เคยขอครับผมเคยขอแล้วแต่ว่า คือ เจอตำรวจมันคุกคามเจอตำรวจตามถึงบ้านนะฮะ
โอเคผมไม่เรียกมาแต่ผมจะพูดเฉยๆว่า ตอนนี้ขอยกเลิก เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่พร้อม การขออนุญาตที่ถูกต้อง เราจะแจ้งกันชัดเจน
พอมองกลับไปตอนชุมนุมตอนเสื้อเหลืองนะครับ ชุมนุมตอนเสื้อเหลืองนี่คือไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะ
ผมเชื่อใจพี่ไงผมจะเลิก
มาเป็นการ สองมาตรฐานอยู่แล้วครับว่า
คู่
ถ้าไม่ใช่คนที่สนับสนุนรัฐบาล ก็เจอแต่เหตุการณ์อย่างนี้แหละฮะทุกที่นะครับไม่ว่าจะที่สุรินทร์หรือที่ไหนก็ตามนะฮะ
แน่นอนเพราะว่าสิ่งนี้
ตอนเสื้อเหลืองเนี่ยนะ
แบบนี้
เกิดใครเคยมานี่คือแบบ
แต่ก่อนหน้านี้เราทำไม่ได้
มีตำรวจ
ทำไม่ได้เราไม่รู้
มีอะไรเนี่ยฮะ
เราไม่รู้
คุ้มครองตลอดไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ต้องตำรวจมาเจรจากับผู้ชุมนุมนะครับคือการชุมนุมของเราเนี่ยคือมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์นะครับ
คุณพูดถึงผมนิดนึงนะแต่ผมไม่อยากให้เรียกใครมาแต่ว่า
ตอนนี้ก็ยุติการเจรจานะครับผม
Test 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 1 2 3.
ประมาณผมพูดขอเสียงได้ไหมประมาณนี้ ได้ไหม
เปิดเลยพี่
อ่า
สวัสดีครับ ผมมาจากกลุ่มนะครับผมคนสุรินทร์ไม่เอาเผด็จการนะครับ วันนี้ ใครที่จะมาร่วมมาขอเสียงหน่อยครับผม ขอเสียงหน่อยครับผม
ผมไม่อยากคุยกับพี่เขาเราเจรจากันแล้วเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ต้องขออภัยนะครับผมจะ ขัดข้องทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับผม เราคงต้องยกเลิกกันชั่วคราว ทางพี่ตำรวจบอกว่าให้เราไปขออนุญาตก่อนซึ่งพี่ขอยืนยันว่าสามารถขอได้
วันนี้ก็คือต้องขอยกเลิกชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่า
100% ผมจะไปขอพรุ่งนี้
ตำรวจต้องให้เราไปทำ
แล้วเราจะกลับมาที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม
ข้อสัญญาแล้วข้อตกลงนะครับว่า จะทำตามที่ตำรวจเขา ร้องขอมานะครับ
ขออภัย ที่ทำให้ทุกท่านเสียเวลาในวันนี้ด้วยนะครับผม แต่สัญญาว่า เราจะกลับมาใหม่แน่นอนครับผม ฝากกลุ่ม คนสุรินทร์ไม่ได้เอาเผด็จการด้วยนะครับผมเข้าไปในเพจในกลุ่มได้เลยครับผมเราจะเพิ่มจำนวนคนและจะกลับมาใหม่ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ ยุติการชุมนุมชั่วคราวก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาใหม่กันอีกครั้งต่อไปนะครับตอนนี้ก็มีตำรวจที่จะมา เจรจามาพูดคุยนะครับ เป็นตำรวจชั้นยศพันโทนะครับเป็นน่าจะเป็นชั้นผู้กำกับนะครับผม
พี่อาคมรับประกันว่าจะ
ฝากแชร์นะครับฝากแชร์ด้วย
คือผมแจ้งก่อนได้ไหมว่าผมพูดอะไรได้มั่ง จะ ไม่ต้องประมาณมาก คือมันจะต้องมี แต่ว่าไม่ใช่ว่า คือเราทำงาน อะไรเลยคือความเข้าใจของเราได้รับความกระทบมาที่ น้อย แกอะไรอยู่ เพราะส่วนใหญ่ ก็อายุเยอะแหละใช่ไหมการใช้เงินก็500 1,000อย่างน้อย นั่นคือภาพของคุณนะครับ นี่คือผมแหละ ผมรับรู้นะผมไม่เอา คือต้องการแบบนั้น ตอนนั้นผมก็เองผมว่า10 คน ครั้งละ10 คน50 คน คุณอยากมาคุณไม่ต้องมา คือที่อื่นนะเขาก็เปิดชุมนุมกันมาเยอะแยะมากมาย หาซื้อ แต่ ตรงแบบนั้นทำได้ไม่นาน ใช้แค่ เพื่อผมว่า ดีงาม เรา
ตอนนี้ก็กำลังเจรจาพูดคุยกันอยู่นะฮะว่าจะทำยังไงที่จะขอจัดการชุมนุมได้ โดยที่ตำรวจไม่ต้องมายุ่งครับไม่ต้องมายุ่งว่าว่า จะชุมนุมแล้วจะต้องมาจับมาอะไรฮะ เพราะตอนนี้คือ ยังไม่ได้เช็คเครื่องเสียงเลยครับตำรวจลงมาก่อนละตำรวจมารอพวกเราตั้งแต่หัวเย็นแล้วฮะมารอตั้งแต่4 โมงละ คือมาดักระหว่างทางนะครับ ดักระหว่างทางคือไม่ให้คนที่จะมาชุมนุมเข้ามานะฮะซึ่งผู้ชุมนุมหลายๆคนก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะว่า ตำรวจมาเยอะมากครับวันนี้มาประมาณ หลายสิบนายอยู่ครับวันนี้ คือการชุมนุมครั้งนี้นะผมให้ความเคารพกับตำรวจนะฮะไม่อยากให้ตำรวจลำบากใจนะครับ
เข้าใจแต่ว่า
จบ สรุปแล้ววันนี้คือขอยกเลิกการชุมนุมก่อนนะครับขอเป็นการชุมนุมครั้งต่อไปเดี๋ยวแจ้งไปทีทางเพจนะครับ ว่าจะชุมนุมที่ไหนและชุมนุมเวลาเท่าไหร่วันไหนนะครับผม วันนี้ก็ขอยุติการไลฟ์สดก่อนนะครับ